ณ ดินแดนผืนป่าตะวันตกของประเทศไทย เมืองเล็กๆที่ชื่อว่า อำเภอพบพระในจังหวัดตาก ที่ถูกโอบล้อมด้วยภูเขา สายลม และหมอกบางในยามเช้า ที่นี่คือแหล่งกำเนิดของผลไม้ทรงคุณค่าที่ชื่อว่า AVOCADO ซึ่งเติบโตบนผืนดินด้วยความรัก และความใส่ใจของผู้ปลูก เรื่องราวของ AVOCADO อำเภอพบพระ เริ่มต้นด้วยสายพระเนตรอันกว้างไกลของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ทรงปลูกต้น AVOCADO ไว้ที่ศาลาทรงงาน ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรบ้านรวมไทยพัฒนาที่ 1 พร้อมพระราชทานกิ่งพันธุ์ให้ราษฎรนำไปขยายพันธุ์ เพื่อสร้างอาชีพ สร้างรายได้ และลดการปลูกพืชเชิงเดี่ยว จากวันนั้นจนถึงวันนี้ AVOCADO พันธุ์พื้นเมืองของอำเภอพบพระได้รับการคัดเลือกพัฒนาสายพันธุ์มาอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในสายพันธุ์พื้นเมืองที่โดดเด่นที่สุดก็คือ พันธุ์พบพระ 08 ที่มีลักษณะผลขนาดกลางถึงใหญ่ น้ำหนัก 250-500 กรัม ผิวสีเขียว เมื่อสุกจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้ม เนื้อในสีเหลืองทอง ละเอียด มัน หนึบ รสชาติสัมผัสนุ่มละมุน กลิ่นหอมอ่อนๆ ไม่เป็นเส้น และไม่ดำง่าย ทนต่อโรค จึงได้รับความนิยมในตลาดและบริโภคสด นอกจากนี้ยังมีอีกหลายสายพันธุ์ เช่น พันธุ์ 034 ที่มีผลเรียวยาว เนื้อสุกเหนียว มัน หนึบ พันธุ์ปีเตอร์สัน ที่มีเนื้อมันนุ่มละมุนละไม พันธุ์บูธ 7 และบูธ 8 ที่มีเปลือกหนา ทนทาน เหมาะกับการขนส่ง พันธุ์แฮส มีผิวขรุขระ รสชาติกลมกล่อม เป็นที่นิยมในตลาด พันธุ์บัคคาเนีย มีผลที่ใหญ่ ให้ผลดี และเป็นที่ต้องการของผู้บริโภค พันธุ์บรูนี่ มีผลสุกเขียวไม่เปลี่ยนสี เนื้อเนียน ละเอียด และหนึบ พันธุ์ TA21 มีเนื้อหวาน มัน หนึบ พันธุ์คิวบา มีผลที่ใหญ่ และเนื้อที่หวานมัน และพันธุ์อื่นๆ อีกมากมาย เบื้องหลัง AVOCADO ทุกผล คือหัวใจของเกษตรกรผู้ปลูก ซึ่งเรียนรู้จากการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านการจัดการแปลง การดูแลต้นพันธุ์ การเก็บเกี่ยวที่เหมาะสม พร้อมเข้าสู่มาตรฐาน GAP GI การรวมแปลงใหญ่ และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูก AVOCADO ก็เพื่อให้มั่นใจว่า AVOCADO จากอำเภอพบพระจะเป็นผลไม้ที่มีคุณภาพ ปลอดภัย เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ พร้อมส่งตรงถึงผู้บริโภคทั่วประเทศ
สวัสดีครับ ผมนายไพเราะปานทิม ต้น AVOCADO ต้นนี้นะครับ ผมรับจากมือพระพันปีหลวงเนาะตั้งแต่ปี 41 ช่วงนั้นพอดีท่านเสด็จตำบลรวมไทยอยู่ 7 ครั้งนะครับ พอดีท่านก็เลยได้ทรงเอาต้น AVOCADO มาพระราชทานให้แก่เกษตรกร ต้นนี้ก็เลยเป็นที่มาของ AVOCADO ตั้งแต่เริ่มนี่เป็นพันธุ์การค้าแล้วตอนนี้เกษตรกรในพื้นที่ก็เริ่มพัฒนาจากพื้นบ้านของเรา ต้นไหนอร่อยก็ไว้ทำสายพันธุ์ต่อ ต้นไหนไม่อร่อยก็เราก็เปลี่ยนยอด
AVOCADO อำเภอพบพระ ไม่ใช่เพียงผลไม้ที่ปลูกบนผืนแผ่นดิน แต่เป็นผลผลิตที่งอกงามจากความศรัทธาในผืนแผ่นดิน เติบโตจากน้ำมือของคนไทยที่เชื่อมั่นในศักยภาพของบ้านเกิด ลองลิ้มรส AVOCADO จากพบพระ แล้วคุณจะรู้ว่า ของดีมีคุณค่า อยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิด